สวัสดีครับ อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับการ รีวิวตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มบนสำหรับเบรก ทั้งหน้าและหลังนะครับสำหรับตัว Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับในยี่ห้อของ Racing Boy นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าปั๊มบนตัวนี้มีวิธีการติดตั้งยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสาธิตวิธีการติดตั้ง ที่จะให้ทุกคนสามารถดำเนินการตามได้นะครับ แล้วก็ ทำตามได้โดยวิธีง่ายๆนะครับ แล้วก็มีวิธีการไล่น้ำมันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ โอเคครับ มาถึงขั้นตอนการรีวิวนะครับ ตัวปั๊มบนของ Racing Boy นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ รีวิวกันเลย ครับ ลิงก์สั่งซื้อผมทิ้งไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ตามเดิมนะครับ ของทุกชิ้นที่ผมรีวิวนะครับ จะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์รีวิวเนี่ยสามารถเข้าไปดูลิงก์สั่งซื้อได้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ โอเค ครับ มาเป็นฝั่งซ้ายและขวานะครับ มาดูกัน นะ ร้านนี้รับประกันของแท้นะครับ รับประกันว่าเป็นสินค้าแท้ๆนะครับ ผมเปิดให้ดูทีละกล่องดีกว่านะ อืม นะครับ ใบเสร็จจากทางร้านนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ อ่าโอเค มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูนะครับ ด้านนอกกล่องนะครับ เขียนว่า Master Brake Pump นะครับ ของ RCB นะครับ นี่ อาร์ เอช นะครับ อาร์ เอช ฝั่งนี้น่าจะเป็น ฝั่งขวานะครับ ลองดูกันก่อนนะ เดี๋ยวผมขอแกะอีกกล่องนึงก่อนนะ อีกกล่องนึง อ่า อีกกล่องนึงเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สองตัวประมาณพันต้นๆนะครับ ตัวประมาณพันต้นๆ รู้สึกว่าจะเป็นรุ่น อี สอง มั้งครับ ของ Racing Boy E สอง เป็นปั๊มแบบปั๊มทรงตู้ปลานะครับ เหตุผลที่ผมไม่ใช้ปั๊มลอย เพราะว่าผมไม่ได้ชอบดีไซน์ด้วยนะครับ แล้วก็ ปั๊มลอยบางทีอย่างที่บอกไปบางคนสามารถแกะออกมาแล้วก็โดนกลั่นแกล้งได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝั่งซ้ายก่อนนะ เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน นี่ มีสติกเกอร์ Racing Boy นะครับ RCB มาด้านในนะครับ เปิดออกมา ปึ๊บ นี่ เป็นทรงอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้ามจับยาวพอสมควรขนาด สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ตัวปั๊มนะครับ สิบสี่มิลลิเมตร มีแหวนรองมาให้นะครับสำหรับตัวใส่ ใส่ตัว สายสายน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็ มี ปลั๊กไฟมานะครับสำหรับตัวไฟ stop เบรกนะครับ ติดตั้งไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็มีช่องของหูกระจกมาให้ด้วยนะครับ ช่องหูกระจกมาให้นะ อ่า ปึ๊บ นี่ RCB สกรีนด้านหน้า RCB นะครับ ก้านเบรกยาวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวก้านเบรกเราอาจจะเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ ไม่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 ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก้านเบรก นะ ได้ปั๊มแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปมีวาล์วไล่อากาศด้วยนะครับ วาล์วอยู่ตรงนี้นะครับ ไล่อากาศ โอเค นี่คือ ฝั่งแรกนะครับ ฝั่งต่อมา ฝั่งขวามือ มาพร้อมกับสติกเกอร์เหมือนกันเลย นะครับ brake fluid นะครับ อืม นี่ สิบสี่มิลลิเมตรจะเห็นได้นะครับ สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ อืม ปั๊มเวลาเราเลือกปั๊มนะครับ เราเลือกขนาด สิบสี่มิลลิเมตรนะครับสำหรับพวกเบรกสอง pot นะครับ ถ้าเลือกใหญ่กว่านั้นมันจะใหญ่เกินไปนะครับสำหรับตัวเบรกนะครับ แล้วก็ข้างในเป็น chamber นะครับ เป็นห้อง หรือตู้ปลานะครับ เราก็จะใส่ระดับน้ำมันลงไปนะครับ อืม สวยงาม ผมว่าสวยงามเลย นะครับ นี้วิธีการติดตั้งจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเนาะ อ่าสำหรับการติดตั้งนะครับ ผมขอเคลียร์ตัวรถผมก่อนนะครับ ซึ่งตัวรถเองก็ยังมีอุปกรณ์หลายๆส่วนนะครับ เบื้องต้นผมจะต้องถอดหลายตัวเลยนะครับ จุดต่อมาที่ต้องถอดนะครับ คือตัวนี้นะครับ ฝาครอบนะครับ อีกฝั่งด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราถอดชุดตัวขาจับ อ่ามือถือไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาถอดด้วยปัจจัยเบอร์สิบนะครับสำหรับถอด น็อตยึดฝาครอบนะครับ เบอร์สิบนะครับ คราวนี้เราก็สามารถงะ โอเค นะครับ ฝาครอบไม่ต้องแกะหมดนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนแรกให้ลองผ้าก่อนนะครับ ลองผ้าไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมี น้ำมันรั่วไหลมานะครับ น้ำมันเบรกรั่วไหลแน่ๆครับ เราลองผ้าไว้ก่อนเนาะ เออ อย่าให้โดนสีรถนะครับ แล้วเราก็ไขออกนะครับด้วย ประแจเบอร์สิบสองนะครับ ไขออก อ่า ไขแค่หลวมๆนะ แล้วเราก็เอาตัวปั๊มออกเลยนะครับ บีบเอาไว้นะครับไม่ให้น้ำมันมันไหลออกมาก็ได้นะครับบีบเอาไว้สักครู่นะครับ ไม่ให้มันน้ำมันมันไหลออกมามากกว่านี้นะครับ เรารีบไขออกนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราถอดตัวเบรกข้างซ้ายออกมานะครับ จากตัวแฮนด์นะครับเมื่อเราถอดสวิตช์มานะครับ ก็จะพบว่าข้างใต้นี้นะครับจะมีอยู่กันสี่สายนะครับสี่สายตรงนี้นะครับสองสายแรกนะครับก็คือตัวเป็น สั่งการให้เวลาเราบีบเบรกนะครับรถถึงจะสตาร์ทได้นะครับเราดึงออกมาได้เลยนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นสัญญาณไฟเวลาเราสตาร์ทรถเราต้องบีบเบรกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสัญญาณไฟเบรกท้ายนะครับ stop เบรกนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ วิธีการก็คือนะครับเราจะต่อสายตรงนะครับกับตัว สัญญาณไฟเวลาบีบเบรกถึงจะติดนะครับกับวิธีการอย่างนี้นะครับ คือเราเสียบสายเข้าไปนะครับเสียบตะกั่วเข้าไปนะครับ ในสายเนาะ อย่างนี้ เราจะหาเป็นสายไฟก็ได้นะครับแต่ละคน แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะหาเป็นอะไรมานะครับ อ่า อย่างนี้เห็นไหมครับ ต่อสายคร่อมกันอย่างนี้นะครับเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ เราก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับวิธีการนะครับตัวนี้จบไปนะครับแล้วเราก็พันสายไฟเก็บไว้นะครับ พันสายไฟเก็บไว้นะครับ ให้ง่ายนะครับพันสายไฟเก็บไว้ คราวนี้ไอ้สองเส้นที่เหลือนะครับก็นำมาต่อกับตัวปั๊มเบรกนะครับที่เราซื้อมานะครับ แต่ทางที่ดีนะครับเวลาเราสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับเรากำเบรกนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ อืม โอเค นะครับคราวนี้เหลือสองสายนะครับสองสายมาต่อกับปั๊มเราเลย เสียบไปเลยนะครับสายไหนก็ได้นะครับ แล้วไปสังเกตดูไฟท้ายนะครับเวลาเปิดเบรก ให้เสียบให้สุดนะ โอเค ลองกำเบรกดูนะครับลองกำเบรกดูนะครับ อ่า ไฟท้ายติดสองข้างนะครับ เรียบร้อย นะครับแล้วก็สามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับ เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับในเรื่องของระบบไฟนะครับ แต่ใส่ให้แน่นนะครับ บอกไว้เลยใส่ให้แน่น อ่าคราวนี้เราไขปิด เข้าระบบเลยนะครับ นะรู้สึก อ่าของของตัว RCB เป็นเบอร์สิบสี่นะครับ เราเปิดน็อตออกมาก่อนเนาะ เห็นกันไหม เราจะมีน็อตรองอย่างนี้นะครับสองตัวนะ เดี๋ยวเราถอด ตัวเดิมออกก่อนนะครับ ตัวเดิมอยู่นี่นะครับ เอาผ้ารองดีๆนะครับ ตัวเดิมออกมาแล้วนะครับ ผมจะให้ดูตัวเดิมนะตัวเดิมออกมาแล้วนะ คราวนี้เราใส่ตัวใหม่ไปนะครับ เอาน็อตออกนะครับ ใส่ตัวใหม่ประกบอย่างนี้นะครับ อ่ามี สองตัวนะ เบอร์สิบสี่นะครับขันนะครับ ขันให้มันแน่นนะครับ แน่นแล้วนะครับเรียบร้อย เช็ดก่อนนะครับ อ่า ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เริ่มต้นด้วยวิธีการเดียวกันนะครับ ก็คือเราลองผ้าก่อนนะครับ คลายตัว สายเบรกไว้ก่อนนะครับเพราะมันแข็งมากนะครับน็อตคลายตัวสายเบรกตรงนี้นะครับเบอร์สิบสองนะครับขันไว้ก่อนนะครับ อ่า เมื่อขันไปแล้วนะครับ อ่า เราขันไว้คร่าวๆหลวมๆก่อนนะครับ ระวังน้ำมันรั่วไหลมานะครับแล้วเราก็ถอดตัว อืม ตัวขาจับออกมานะมันก็สามารถหลุดออกมาได้เลย ตัวนี้จะมีปลั๊กอยู่นะครับ ให้เราดึงออกนะครับ ค่อยๆดึงออกนะงัดออกก็ได้นะ อ่าเรียบร้อย นะครับสองปลั๊กเหมือนกันกับฝั่งนู้น แต่ไม่มีตัว ที่เป็นสัญญาณเบรกสำหรับสตาร์ทเครื่องนะครับ อืม คราวนี้เราเอาปั๊มมาใส่ ติดตั้งนะครับปั๊มติดปั๊มขวามือติดตั้ง อืม นะครับ แต่ก่อนอื่นเสียบปลั๊กไว้ก่อนนะครับ ลองบีบเบรกดูนะครับติดแล้วก็เรียบร้อยนะครับโอเค กดให้แน่นนะ ระวังน้ำเข้า กดให้แน่น อ่าโอเค คราวนี้เราก็ใส่น็อต นะครับน็อตยึด ให้เบอร์แปดนะครับขันด้วยเบอร์แปดให้แน่นนะครับ คราวนี้เรามาต่อด้วย ตัว น้ำมันเบรกนะครับ บิดออกก่อนนะ ใช้เบอร์สิบสี่นะครับของตัว RCB Racing Boy มีแหวนรองเป็นทองแดงสองตัวนะ อ่า เราเอาปั๊มเดิมออกเลยนะครับ ระมัดระวังเอาผ้ารองก่อนนะ อย่าให้โดนสีรถอ่า ปั๊มเดิมออกเลยนะครับ อ่านะครับมีสองตัวนะ ซ้ายขวานะครับรองทองแดงนะครับ อืม ปึ๊บ ใส่ให้ตรงๆนะครับ อย่าให้มันคดนะครับ ใส่ในทิศทางตรงๆนะครับอย่าให้มันงอมันคด นะครับเบอร์สิบสี่นะครับ ขัน ทั้งหมดสองข้างก็จะเป็นตัว Racing Boy แล้วนะครับคราวนี้เหลือแต่วิธีการไล่น้ำมันนะครับ อืม อ่า วิธีการไล่น้ำมันเบรกนะครับเริ่มจากเราขันตัวนี้ให้แน่นก่อนนะครับหลังจากที่ใส่ไปเป็นวาล์วปิดนะครับปัจจัยเบอร์แปดนะขันให้แน่นก่อนนะครับจากนั้นมานะครับเราใส่น้ำมันไปนะครับน้ำมันเบรกนะครับ ใส่น้ำมันเบรกไปพอประมาณนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคไม่ต้องเยอะมากครึ่งหนึ่ง นะ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ เราเอาสาย ยาง นะ มาต่อที่จุกวาล์ว โอเค แล้วก็ต่อใส่ขวด นะครับ ให้เราบีบเบรกไว้นะครับ บีบเบรกไว้นะครับพร้อมกับ คลายตัว วาล์วไล่อากาศนะครับ อ่า ฟองอากาศก็จะออกมานะครับ เห็นไหมครับฟองอากาศก็จะออกมานะ อ่าจากนั้นก็คลายขันปิดนะครับ ยังมีมาอีกนะครับ คราวนี้ก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ขันปิด แล้วเราก็บีบไปเรื่อยๆนะครับให้ ฟองอากาศออกมาจากทางนี้นะครับจากตรงบ่อนี้นะครับ มันก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เบรกก็จะแข็งเรื่อยๆนะครับ บีบไล่ไปจนกว่าจะหมดนะครับ หากยังไม่หมดก็ ผ่อนอีกนิดนึงได้ บีบค้างไว้ อืม แล้วก็ปิด แล้วก็ผ่อน อ่าตอนนี้ฟองอากาศไม่มีแล้วนะครับ ใส่น้ำมันเติมไปเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ นิดนึงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ ตัวเบรกนะ แล้วเราก็ปิด ฝาครอบซะ โอเค ฝั่งนี้เราก็ดึงสายออกนะครับ สายน้ำมันเราบีบออกนะครับ อย่าให้โดนรถนะครับ โอเคอย่าให้โดนสีรถนะ เรียบร้อย แล้วก็ปิดจุก เช็ดก่อนนะครับปิดจุก ขันเช็คอีกทีนะครับว่ามันแน่นแล้วนะครับ แน่นหมดแล้วนะครับแล้วก็ปิดจุก โอเค เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับตัวเบรก นะ ไปดูฝั่งนู้นกันครับ วิธีการเดียวกันนะครับเปิดจุกก่อนเนาะ เปิดจุกแล้วก็ ขันให้แน่นก่อนนะครับ เดิมทีมันมายังไม่แน่นนะครับ ขันให้แน่นก่อนนะ ขันเข้าให้แน่นก่อนนะครับ อืม อืม ตัวปั๊มเอง เบอร์สิบสี่ก็ขันให้แน่นนะครับ โอเค คราวนี้เราก็มาต่อสายนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในขวดนะ ใส่ขวดนะ แล้วก็ ถอดฝา ถอดฝาปั๊มออก บีบนะครับ แล้วก็ผ่อน ก็ไล่อากาศนะครับเห็นไหมครับอากาศจะออกมา แล้วก็ปิด บีบนะครับ บีบมันจะเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ไล่ฟองอากาศให้หมดนะ ปิด โอเค เท่านี้ก็เบรกแข็งแล้วนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำมันไปเพิ่ม อีกนิดหน่อย สังเกตฟองอากาศในนี้นะครับ ไล่ให้หมดนะครับแล้วก็ปิด นะครับ ใส่สองข้างให้ใกล้เคียงกันนะครับระดับน้ำมันประมาณนี้นะครับ อืม พอแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับข้างนี้นะครับก็ปิดได้เลย เห็นไหมครับง่ายนิดเดียว รีบเช็ดนะครับเช็ดอย่าให้มีรอยรั่วนะ อืม ก็ ดึงปลั๊กออก นะครับ บีบสายออกอุ๊ย บีบสายออกนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำเบรกนะครับ ต่อเบรกปั๊มเบรก ปั๊มบนนะครับของตัว RCB นะครับกับ Forza สามห้าศูนย์ เดี๋ยวเราจะประกอบปิดกับ นะ การประกอบกับจำเป็นต้องเจียตัวชุดนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ใส่ได้พอดีนะครับผมเจียด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ อืม นะ มันจะมีการเจียด้านข้างออกหน่อยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ เอาจริงรุ่นนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันประกอบไม่ค่อยพอดีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับตัวปั๊มเบรกนะครับ RCB นะครับ ที่ติดตั้งกับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับ ผมเลย ตัวนี้จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำกับสมาชิกนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยพอดีนะครับ แต่ว่าสามารถดูวิธีการติดตั้งในวันนี้ไปได้นะครับแล้วก็ไปใช้กับตัวปั๊มเบรกอื่นๆได้นะครับ ด้วยวิธีการเดียวกันนะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับแต่ออกมาถือว่าสวยงามนะครับ ถึงจะไม่พอดีแต่ผมว่ามันสวยงามนะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับขอบคุณครับ